สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แอบส่องเลขธูปมาแล้วเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนทอง เจ้าแม่ตะเคียนทิพย์ วัดภูตะเภาทอง ให้เลข 3 ตัวตรง วันที่ 11 ธันวาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดภูตะเภาทอง ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี มีนักท่องเที่ยวคอหวยสายบุญ สายพญานาค ทยอยเดินทางมากราบไหว้ขอโชคลาภความรัก หน้าที่การงานจากหินตะเภาทอง ปู่หินหยก เจ้าปู่ มุจลินนคราช และตอตะเคียนพันปีสองพี่น้อง เจ้าแม่ทอง เจ้าแม่ทิพย์กันอย่างคึกคัก ซึ่งวันนี้นายอุดรอายุ 40 ปี ชาวตำบลนิคมพัฒนาอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู เป็นตัวแทน อธิษฐาน จุดธูปเลขมงคล ขอเลขเด็ด แทบทุกครั้ง เจ้าแม่จะให้เลขเป็นปริศนา แล้วแต่ใครจะเห็นเป็นตัวเลขอะไร และจะให้โชคนักท่องเที่ยวจากทางไกล ซึ่งเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลที่ห้ามกันไม่ได้ โดยการจุดธูปเลขมงคลขอเลขเด็ดในวันนี้ เจ้าแม่ได้ให้เลขปริศนา บางคนเห็นเป็นตัวเลข 235 236 435 และ 436 เนื่องจากตัวเลขบนและตัวเลขล่างมองเห็นไม่ชัด ซึ่งต่างพากันถกในตัวเลขเด็ดปริศนาของเจ้าแม่ และท่านให้เลขเด็ดปริศนาแบบนี้ติดต่อกันมาหลายงวด บางคนเอาเลขปริศนามาจับคู่ สุดแท้แต่วาสนาและสายตาของใคร คอหวยไม่รอช้าหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเลขเด็ดธูปมงคลของเจ้าแม่เก็บไว้ ให้ญาติและมิตรสหายได้ส่องกันแบบชัดๆ เพื่อเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดที่จะถึงนี้ 16 ธันวาคม หลังจากงวดที่ผ่านมาเจ้าแม่ให้เลขเด็ดธูปมงคลปริศนา 258 แต่เลข 2 มองไม่ชัด แต่ก็ไม่พ้นสายตาของคอหวย วันนี้ตนพาครอบครัวขับรถยนต์มาทำบุญ ขอพรขอโชคลาภจากท่าน เพราะเป็นคนชอบเสี่ยงโชค และเปิดแผงขายสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่ที่บ้านด้วย ซึ่งตนโชคดีมากที่เป็นตัวแทนจุดธูปเลขมงคล ขอเลขเด็ดจากท่าน และท่านก็ให้เลข 3 ตัวตรง และคล้ายกับเลขทะเบียนรถยนต์ของตัวเองอีกด้วย โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ